ซึ่งไอตัวเนี้ยรีวิวเมืองนอกนะครับบอกว่า Montage Intense ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดา dupe ของ Angel Share นะ ฝรั่งเขา confirm มาอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้นะเราก็
สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึงนะครับสำหรับตอนนี้นะครับหลายๆคนนะคงสงสัยว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่รีวิวน้ำหอมอาหรับแล้วเหรอต้องบอกก่อนว่ายังเล่นน้ำหอมอาหรับอยู่นะครับแล้วก็ วันนี้นะตามที่หลายคนเรียกร้องมาเลยนะครับอยากให้รีวิวน้ำหอมอาหรับบ้างนะครับวันนี้ผมก็เลยมีน้ำหอมตัวหนึ่งนะ ซึ่งต้องบอกงี้ก่อนนะครับหลังๆอ่ะผมคิดว่าผมจะ เล่นน้ำหอมอาหรับตัวที่มันไม่ค่อยแมสอ่ะแบบ อยากไปเล่นตัวที่มันเป็นยี่ห้ออื่นบ้างนะครับนอกจาก Lattafa Alhambra อะไรเงี้ยอยากไปเล่นตัวแปลกๆมากขึ้นนะครับนะ วันนี้ผมเลยมีน้ำหอมตัวหนึ่งนะครับเป็นน้ำหอมที่ รีวิวเมืองนอกตอนนี้กระแสดีมากนะครับนะมันเป็นน้ำหอมที่เป็นตัว dupe นะครับของ Angel Share นะ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับของน้ำหอมตัวนี้ที่มีชื่อว่า Montage Intense นะครับนี่ ตัวนี้เป็นของบ้าน Grandeur นะครับนี่เป็นน้ำหอมอาหรับเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันดียังไงนะครับนะ และนี่เลยครับตัวของ Montage นะครับ Intense ครับนี่ขวดมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นขวดแก้วทรงหนักเลยหนักแบบหนักมากนะครับตัวนี้นะ ฝาเป็นพลาสติกนะครับขวดนี่ ผมว่าเป็นขวดที่สวยนะเป็นขวดที่สวยนะครับ ส่วนกล่องมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ Grandeur นะนี่ Montage Intense นะครับตัวนี้เป็น EDP ขนาด 100 ml นะ กล่องเกิดมันหน้าตาประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนขวดมันนี่ เหมือนพวกเหล้าอ่ะแก้วเหล้านะครับสวยดีนะผมว่ามันสวยดี ทีนี้นะครับเราลองมาเทสกลิ่นกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ตัวนี้นะ Montage Intense นะครับเดี๋ยวผมหยิบกระดาษก่อนนี่ เดี๋ยวลองสเปรย์ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ว้าว ซึ่งหลายๆคนคงรู้กิตติศัพท์ของ Angel Share ดีนะครับว่ามันเป็นกลิ่นยังไงนะ เปิดออกมามันจะมีความหวานนะมีความหวานแบบ หวาน โหหวานแบบ เหมือนพวกขนมเหมือนพวก เหมือนเหล้าบางคนก็บอกเหมือนเหล้าหวานหวานบรั่นดีเหล้าลำอะไรพวกเนี้ยกลิ่นหวานจาก น่าจะเป็นพวกอบเชยอ่ะผมว่าพวกซินนามอนอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นกลิ่นที่โอเคนะสักพักหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีกลิ่นของที่ คนอาหรับที่เขาชอบกันนะนั่นคือพวกอินทผลัมอ่ะ พวกผลไม้แนวเนี้ยมันจะมีรสหวานนะทำให้ตัวเนี้ยกลิ่นมันจะค่อนข้างหวานแบบหวานตลอดช่วงอ่ะ หวานนะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของ มันจะมีกลิ่นของดอกไม้แบบ floral นิดๆนะครับ แต่ก็เป็น floral ที่มีความหวานนะ คือทั้งเปิดมามันมีความหวาน middle note มันก็มีความหวานนะ แต่มันมีตัวเบอร์กามอตมาตัดนะช่วงกลางๆอ่ะ มันจะมีเบอร์กามอตมาตัดเหมือนมีความสดชื่น มีความเปรี้ยวขึ้นมานิดๆมันดูไม่หวานจนเลี่ยนเกินไปสำหรับไอตัว Montage ตัวนี้นะ ช่วงท้ายๆนะครับมันจะมีกลิ่นของพวกกำยานมีกลิ่นของพวกกำยาน มีกลิ่นของวานิลา มีกลิ่นของไม้เข้ามานะทำให้ช่วงท้ายผมว่ามันไม่หวานจนแบบเลี่ยน กลิ่นแบบน่าเบื่อนะมันช่วงท้ายผมจะชอบนะ ช่วง base note มันของกลิ่นนี้ผมชอบ รวมๆก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้มันมีหลายบ้านนะที่ทำมา เนี่ยอย่างตัวคัมลอชตัวนี้ของผมก็หมดไปแล้วนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมไม่ได้ว้าวนะ แต่ก็ต้องมีติดบ้านไว้อะไม่รู้เป็นไรนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้เวลาที่ไปงานไปงานแต่งงาน ไปงานกลางคืน ไปในที่ที่มันค่อนข้างอากาศเย็นๆนะอากาศเย็นๆไป เขาเรียกอะไรไปดื่มช่วงกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยผมยังใช้ตัวนี้บ่อยนะ แล้ววันไหนที่แบบรู้สึกว่าไม่ต้องออกไป outdoor อ่ะผมจะใช้ตัวนี้ค่อนข้างบ่อยสำหรับ กลิ่นแนว Angel Share ตัวเนี้ย แล้วตัวเนี้ยผมเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยนะเนี่ย สดๆร้อนๆนะครับ รวมๆมันเป็นกลิ่น ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่หรูนะเป็นกลิ่นหวานมีความเป็นเหล้ารัมนิดๆนะครับ มีความหวานบางช่วงก็เหมือนขนม แต่ไม่ได้หวานเลี่ยนนะครับ หวานสดชื่น หวานแบบ น่ารักหรูเท่ประมาณนี้ครับ ดูเป็นกลิ่นคนรวยอ่ะสำหรับตัวนี้นะ โอ้โหชอบนะ ผมชอบนะ ผม เมื่อก่อนเคยคิดจะขายทิ้งนะคำล้อแต่แบบเก็บไว้ดีกว่าว่ะอะไรเงี้ย แล้วช่วงหลังๆนะตัว dupe ของ Angel Share ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 8 ยี่ห้อ 9 ยี่ห้อนะ ซึ่งไอตัวเนี้ย รีวิวเมืองนอกนะครับ บอกว่า Montage Intense ตัวเนี้ย เป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดา dupe ของ Angel Share นะ ฝรั่งเขา confirm มาอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่ได้ลอง Angel Share บ่อยๆอ่ะ แต่เมืองนอกเขาว่ากันอย่างนี้ best นะ best dupe Angel Share บางคนบอกดีกว่าคำล้ออีกนะ ผมว่าแม่งน่าสนไว้ก็เลยลอง pre-order มาดูนะครับนะสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับถ้าจะถามว่าเป็นการใช้งานเป็นยังไงนะ ผมบอกเลยว่า โคตรฟุ้ง ฟุ้ง ทน อยู่กับผิวผมอ่ะ8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงขึ้นนะครับนะแล้วก็จ่ายตัวดีอ่ะ2-3 ชั่วโมงได้เลยครับตัวนี้นะ เป็นกลิ่นที่ค่อนด้วยเนื้อกลิ่นของมันอ่ะด้วยความหวานด้วยความอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่ามันคงอยู่นานแหละตัวเนี้ย สำหรับใครที่ชอบน้ำหอมติดทนๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะ ฟุ้งนะครับยิ่งฉีดบนเสื้อเนี่ยผมการันตีเลยข้ามวันเลยครับสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นทนมากนะครับนะส่วนตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะผมว่าเหมาะกับผู้ชายผู้หญิงน่าจะใช้ได้ทั้งคู่นะครับน่าจะเป็นยูนิเซ็กนะตัวเนี้ย กลิ่นนี้ผมว่าไม่เหมาะกับเด็กมหาลัยเลยผมว่าเหมาะกับผู้ใหญ่เลยนะครับเหมาะผู้ใหญ่ขึ้นไปวัยทำงาน วัยแบบที่ต้องไปหาลูกค้าไปงานพิธีไปงานทางการไปแบบ ตลาดหุ้นอะไรเงี้ยไปแบบต้องไปเซ็นเช็คเซ็นแบบ ซื้อที่ดินไปเขาเรียกนะไปนั่งกินกาแฟกินไปดื่มกันเพื่อติดต่องานธุรกิจอะไรเงี้ยผมว่าตัวนี้ work นะ แต่ถ้าแบบใส่ไปเดินห้างไปชิลๆอะไรเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเบาสเปรย์อ่ะสัก2สเปรย์ให้มันมีกลิ่นอ่อนๆก็อาจจะใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะนี่ ตัวนี้นะหรูเลยผมบอกเลยถ้าเป็นหนุ่มใส่ก็ใส่สูทอ่ะตัวนี้ใส่สูทหล่อๆเลยอ่ะ หวีผมเรียบๆนะ ใส่โรเล็กอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ผม feel นี้นะผมนึกออกนะประมาณนี้ ตัวนี้นะครับถ้าจะ ให้คะแนนนะผมให้9คะแนนนะครับตัวนี้ผมให้9คะแนนด้วย เป็นกลิ่นที่มันไม่ว้าวอ่ะสำหรับผมนะเพราะมันมี dupe ออกมาเยอะแต่ไอตัวเนี้ยผมว่ารู้สึกมัน ผมใช้แล้ว ผมว่ามันโอเคอ่ะกลิ่นมัน ถ้าเทียบกับ Cumlox นะตัว ผมยังไม่ได้ใช้เต็มๆอ่ะผมก็เลยไม่อยากเทียบกับมัน แต่ผมว่าตัวเนี้ยใช้ได้นะ เรื่องกลิ่นเรื่องการทำงานอะไรมันก็โอเคแหละ นะ ตัวนี้ให้ไป9นะครับด้วยมาตรฐานของมันนะผมว่ากลิ่นมันไม่ได้แย่เพียงแต่กลิ่นมันค่อนข้างจะ dupe เยอะผมเลยรู้สึก ไม่ได้ว้าวมากเท่าไหร่นะนี่นะครับ Montage Intense นะครับจากบ้าน Grandeur ตัวนี้นะครับเอาไป9คะแนนนะครับสรุปมันก็เป็นน้ำหอมสายหวานแหละ เป็นแบรนด์ใหม่นะครับที่ผมพยายามหามาเพราะผมบอกตรงผมไม่อยาก เริ่มเบื่อกับพวก น้ำหอมที่มันแมสเกินไปในสายอาหรับนะ แบบ แต่นี่นะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับนะจากน้ำหอมบ้าน Grandeur นะครับ Montage Intense นะครับตัวนี้นะ ก็สำหรับตอนนี้อย่างที่ผมบอกครับผมทำช่องมากับน้ำหอมอาหรับยังไงผมก็จะพยายามหาน้ำหอมอาหรับที่มัน ไม่ mass ดีกว่าไม่ mass แล้วก็ ดูหายากดูอะไรเงี้ยสำหรับใครนะถ้าอยากอะไรนะอยากลองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง อินสตาแกรมไว้ให้มันมีไม่เยอะนะครับพวกนี้ มันมีแบบเข้ามาที่ผมหาได้แบบให้คนหิ้วเข้ามาให้เพื่อนซื้อฝากมาให้อะไรเงี้ย มันก็จะได้มีแบบวันขวดนึงอะเต็มที่2ขวดเต็มที่นะครับผมก็จะแบบเปิดแบ่งขายอะไรเงี้ยก็ลองไป ดูใน Instagram ได้นะครับแบ่งกันไปใช้นะครับนะดูว่ามันดีไหมและถ้าเกิดสมมติถามมีคนถามว่าแล้วถ้าเกิดมันดีจะไปหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ นั่นแหละครับคือเสน่ห์ของน้ำหอมอาหรับนะครับเราก็ต้องหา ต้องคอย pre-order ตามหาตามกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เอามาใช้กันเนาะนี่นะครับนี่คือเสน่ห์ของน้ำหอมอาหรับในบ้านเราเนี่ยแหละนั่นคือการตามหานะครับเนาะสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วตอนหน้า ผมต้อง น้ำหอมไทยพิชยดาต้องมาแล้วครับเพราะว่ามีหลายคนบอกพี่เมื่อไหร่จะมาเล่านะครับนะเดี๋ยวตอนหน้าแหละ รอให้ผมใช้มันจนเข้าใจมากขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ